สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากันในธีมของ International French Fries Day นะคะ เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เริ่มต้นด้วยตัว Sunny Day Go Pom เอ บี ซี นะคะ แล้วก็จะเป็น Seasoning สองตัวนะคะ จาก Lunn นะคะ จะเป็นตัว Barbecue Seasoning และ Black Garlic ค่ะ
ขึ้นเหมือนเดิม
เราได้ตัวเฟรนช์ฟรายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะเริ่ม seasoning ด้วยตัวของบาร์บีคิวนะคะ Black Salt ค่ะ แล้วก็ mix กันเลยค่ะ มากันที่เมนูต่อไปนะคะ เราจะใช้ตัว Sunny Day Go Shoestring French Fry นะคะ ซึ่งจะ seasoning คู่กันกับตัวของ Italian Seasoning และ Pink Rock Salt แต่กิฟจะเพิ่มตัวของ Italian Parsley เข้าไปเพื่อให้เพิ่มความหอมของตัวเฟรนช์ฟรายมากขึ้นค่ะโอเค เฟรนช์ฟรายเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ seasoning ด้วยตัวของ Pink Rock Salt นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยตัว Italian Seasoning นะคะแล้วก็ตามด้วยตัวของ Italian Parsley ที่เราทอดไว้ โอเค เมนูถัดมานะคะ จะใช้ตัว Sunny Day Go Steak Cut คู่กันกับตัวของ Black Lava Salt และ Burn Garlic Seasoning ค่ะ อะไร
สามเลยพี่
เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสด้วยตัวของ Black Lava Salt นะคะแล้วก็ตามด้วยตัวของ Burn Garlic ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Sunny Day Go Straight Cut นะคะ ตัวนี้จะ Seasoning คู่กันกับ Pink Rock Salt และ Pepper Mix ค่ะ
ไปเลยพี่ยกขึ้นหน่อยพี่ยกขึ้นดูเออโอเค
โอเค เดี๋ยวเราก็จะ Seasoning ด้วยตัว Pink Rock Salt นะคะ ตามด้วยตัว Pepper Mix นะคะ โอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับ สี่ เมนูเฟรนช์ฟรายของ Sunny Day Go และ Seasoning ของ Lunn ค่ะ